สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเราสู่ช่อง Wènwěr ตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่วงของเพลงในเพลย์ลิสต์นะคะสำหรับเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เราลงถูกจริงๆ
ถูก
ถูกหมายถึงว่าถูกช่วงถูกเดือนจริงๆใช่ปะ
เอออันนี้ของเดือนมกรานั่นแหละ เดือนนั้นที่มันเลยไปแล้วก็ช่างมันเราไม่ต้องสนใจมันหรอก เออ
ก็นั่นแหละเราก็จะมาช่วงนี้คือเราจะมาแชร์เพลงที่เราแบบติดหรือว่าชอบนะคะ
เพลงที่เราติด
ก็แบบมาแบบแนะนำกันนะคะ แล้วก็
จริงๆ
เดี๋ยวเราจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะเราทำ playlist เนาะไว้ใน Spotify ทุกคนก็สามารถที่จะแบบเผื่อใครที่แบบอยากฟังเพลงใหม่ๆ หรือว่าลองแบบเอ้ยลองฟัง playlist คนอื่นบ้าง
เพลงแปลกๆอ่ะ
เพราะมันหลากหลายมากนะคะ
ใช่เรามีทุกแนว
เราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ทุกคนก็ลองเข้าไปฟังใน playlist Spotify
ใช่ อยู่ ข้างล่างตรง description ใน YouTube นะคะ
ถูกต้องอ่ะไปเริ่มเพลงแรกของเพื่อนเลยจ้ะ
เอาเป็นว่าฉันอ่านชื่อเขาไม่ออกหรอกฉันรู้ว่าชื่อเขาชื่อว่าแซกอะไรสักอย่างทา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 เปโลเออ
อ่า อ่า เป็นโล
เอาเป็นว่าชื่อเพลงนี้ชื่อ <laughs> ชื่อคือเอาจริงๆนะชีวิตเนี้ยคืออ่านอะไรไม่ถูกต้องเลย
ใช่พวกเราไม่เคยอ่านอะไรถูก
ชื่อเพลงอาจจะอ่านว่าพา Pano
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น Official Thai Lyric Video เราใช้อันนี้ละกันที่เพิ่งจริงๆเพลงเขามีมาปีที่แล้วด้วยนะ
อ่ะก็คือนานแล้วแล้วเพิ่งแบบมาได้ฟังแล้วก็ติดในช่วงนี้
เออ ใช่ แล้วฉันว่าเพลงมันแบบมันดีอ่ะ มันเพราะดี
โอเคไปจ้ะซึ่งแน่นอนคนอย่างเราไม่ฟังเพลงแบบนี้เท่าไหร่
ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้วิดีโอค้างอยู่
คือเราเรา เราไม่ค่อยไม่ค่อยฟังทางสากลมากเท่าไหร่
เออช่วงนี้ฉันกลับมาฟังสากลบ้าง คือดนตรีมาดี
เออแต่ดนตรีดี
แต่ฉันก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เพลงอิงอ่ะ มันไม่ใช่เพลงภาษาอังกฤษอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นสัญชาติอะไรอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ฟิลิปปินส์ใช่ไหม
ไม่แน่ใจ แต่ก็เหมือนฟิลิปปินส์วะ
อืมใช่ก็เรารู้สึกว่าเหมือนฟิลิปปินส์
เอาจริงๆฟังเพลงนี้เหมือนกูโดนด่า
ก็ถ้างั้นก็ไม่ใช่แค่มึงหรอก
เข้าใจยังตอนแรกอ่ะไม่ได้โฟกัสที่คำแปล
แบบฟังแค่เพลินๆก็คือรู้สึกว่าเอ้ย
เออ
feel มันดีแบบเพราะจังเลย
ใช่ แต่พอเนี่ยมาเห็นคำแปลเนี่ยเพิ่งมาแบบตั้งใจอ่านคำแปลด้วยนะเออโดนด่าแล้วแหละ
อืม
<laughs> เข้าใจปะเหมือนเปิดเพลงมาแกล้งตัวเองไปว่าพวกเราอะไม่ใช่ไม่มีความหมายเข้าใจปะ
Ang lahat? O trip mo lang ba ako saktan? Tapos kong ibigay, balik ka to, ba't ika'y umiiyak?
อืม
Ano bang tingin mo sa akin? Isa ba akong
อืมหืม
alipin?
เอาจริงๆมันเจ็บปวด มากเลย
Wala ka bang modo? Anong ginawa mo? Nagtiwala naman sa'yo. May nararamdaman din ako, di kasi manhid ng tulad mo. Alam kong sana'y bumitaw ang isang tulad mo. Lalayo na ba ako? Paano naman ako? Nahulog na
แต่เพลงเพราะ
sa'yo.
คือมันแบบ feel ดนตรีอะไรแบบเนี้ยมันมีความรู้สึกแบบ
คือฉันสามารถฟังซ้ำได้อีกอะไรเงี้ยเพลงประมาณเนี้ย
อืม
คือด้วย คือแม้มันจะไม่ใช่แบบอิง
อืม
แต่เรารู้สึกว่ามันติดหูทั้งทำนองแล้วเสียงการร้องอะไรอย่างเงี้ยเออมันโอเคมากดีมาก
ใช่ อืม แต่ความหมายมันเจ็บปวดมากนะเว้ย
ขอ จึ๊กใจ
เออเหมือนโดนมีดกรีดอยู่เลยตอนเนี้ย
จะทำอย่างไรต่อไป
ก็อยู่ในที่ของเขาไง เราก็อยู่ในที่ของเราไง
โอ้แต่เสียงเขาดีนะ
ใช่เสียงเขาเพราะมาก เอาจริงๆเพลงเนี้ยมันบังเอิญไว้ทุกคนแบบว่า ได้ยินจากการที่เปิดใน YouTube เฉยๆอะ
แบบรันมาเอง
เออแล้วฉันอาบน้ำอยู่อะ แล้วฉันก็แบบเข้าใจว่าเวลาเราอาบน้ำอยู่เราก็จะแบบรีบวิ่งไปดูว่าเพลงนี้เพลงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเราก็จะรีบกดไว้ก่อนว่าเออฉันชอบนะอะไรเงี้ยไว้ฟังอีก
เออ แต่เอาจริงๆความหมายเพลงก็เพิ่ง เพิ่งมาเนี่ยแหละตั้งใจอะไรเงี้ยก็เราโอ้เจ็บปวดอยู่
Nahulog na sa'yo. Binitawan mo lang ba talaga?
เขาก็ไม่ได้รอไงเข้าใจปะ เข้าใจปะเขาก็ไม่ได้รอไง
Paano naman
เขาไม่ได้มาตัดพ้อแบบในเพลงนี้หรอก
ako
ปะ
naghintay ng
เข้าใจปะ
กูจะตัดพอ
matagal sa'yo? Wala lang ba talaga lahat ng yun sa'yo?
ไม่เป็นไรนะ
Ano na bang gagawin ko?
ทั้งหมดที่ทำมันก็ยังมีความหมายนั่นเอง แต่ถ้าคนมันมีใจอะมึงยังไงมันก็มีใจเข้าใจปะ
เข้าสู่ช่วงพี่อ้อยพี่ฉอดค่ะ
งงมากให้เรื่องให้อะไรนะให้คำปรึกษาเรื่องคนอื่นนะแต่เรื่องตัวเองอ๋อไม่รอด
เออ เราเราเราทุกคนมักจะเป็นอย่างนี้เสมอนะ
กูเอง ใช่ก็จงจำไว้เพลงต่อไป
อ่ะ เขาชื่อวงว่า น่าจะอ่านว่า PURPEECH หรอ
PURPEECH ฉันว่าอ่านว่า PURPEECH
ใช่ก็คือ ก็ติดมาช่วงหนึ่ง จริงๆล่ะมีคนแนะนำมา แต่ว่าที่เขาแนะนำมาไม่ใช่เพลงนี้ แล้วคือพอไปฟังเพลงของวงนี้หนึ่งครั้งอะนึกออกใช่ปะ
อืม
YouTube มันก็จะแบบ
อืมอืมอืมมันจะรันมาเรื่อย
มันจะรันให้เราได้แบบฟังเพลงอื่นๆของของวงด้วย แล้วเราก็เลยแบบมันรันมาเป็นเป็นเพลงนี้ ชื่อเพลงว่าดอกไม้ที่รอให้เธอเก็บนะคะ อ่า จริงๆ อันเนี้ยไม่ใช่เป็นแบบ เอ็ม วี
ๆอืม
แต่ว่าคือเราก็ดู เอ็มวีแล้วล่ะ
อ๋อเป็นไลฟ์
ใช่ แต่ว่าเรารู้สึกว่า เออเราชอบในเวอร์ชั่นที่เป็นแบบ live session มากกว่า ก็เลยแบบว่า
มันได้เห็นอะไรมากกว่า
เอ็ม วี จริงๆ เอ็ม วี ก็เก๋นะ แต่ว่าแค่รู้สึกว่าดนตรีตอนที่เป็น live session มันสำหรับฉันฉันโอฉันชอบ
มัน feel มัน feel เหมือนดนตรีสดมาเลย
เอออะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออชอบก็เลยอะเลือกหยิบวงนี้มา
อืม
โอเค ไปเลยจ้ะ
แล้วเดี๋ยวมันก็จะค้างใส่เห็นไหมเก่งมากคอมฉันไม่ดีแต่ฉันว่าฉันน่าจะเคยฟังเพลงของวงเขานั่นแหละเพลงนั้นแหละอะไรนะ
ใช่ อืมอะไรภาพอะไรถ่ายอะไรวันวานอะไรสักอย่างอะแต่เพลงนั้นนานมากเลยนะหกนาทีแบบแต่อันนี้ก็น่าจะนานปะอืมห้านาที
เออ ห้านาทีก็หกนาทีแหละ
จริงๆเราไม่เคยฟังเพลงของวงนี้มาก่อนนะก็เพิ่งมาได้ฟังช่วงช่วงหลังเหมือนกัน
อืมรู้เสียงเขาดีมากเลย
ใช่
แต่ฉันอ่ะจะเป็นคนที่ไม่ชอบฟังเพลงแนวประมาณเนี้ยเท่าไหร่
เข้าใจเข้าใจ
เหมือนจะเป็นความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเข้าไม่ถึงอ่ะเออ feel แต่ฟังได้
มันเป็นเพลงที่เขาเรียกว่าอะไรอะเนื้อลงเนื้อร้องอะไรเงี้ยมันจะมีแบบต้องตีความนิดนึงอะไรเงี้ย
ใช่ feel แบบ
แต่ถามว่าเนื้อเพลงมันดีไหมมันดีนะหมายถึงว่ามันสวยงามอะไรเงี้ยแต่แบบ
เออ ใช่คือเพลงเขาดีแต่แต่แค่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะเข้าไปไม่ถึงอะไรเงี้ยหลายวงนะที่เข้าไม่ถึงแต่เพลงเขาเพอมาก
แต่แค่เราเข้าไม่ถึง เออ ฉันก็ฟังแบบรันมาแล้วก็แบบว่าเฮ้ยเพลงเพออะไรอย่างเงี้ยแบบฟังครั้งแรกก็เออพอดี
อืม ทุกอย่างจะเกิดขึ้นเมื่อตอนเราอาบน้ำ
อันนี้นั่งทำงานอยู่รันมา
เพลงดี
ใช่คือเรารู้สึกว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นแบบอยู่ใน
ฉันชอบเสียงเขาอะ
เอ็ม วี ตัวดนตรีมันอาจจะทำให้เราแบบ
เฉย
ไอ้นี่กว่านี้เออแบบอาจจะเฉยกว่านี้นิดนึงแต่เนี้ยพอมันเป็น live session มันเลยดูแบบไอ้นี่ยิ่งขึ้น
ๆบอกใครหรือเปล่าอุ๊
ไม่ต้องขยี้เยอะนะ
จะเดินอยู่หัวแน่เลยอยู่ใกล้ๆเลย
อยู่ด้วยกันเหมือนวันก่อนย้อนมาตอนที่พบกันวันเก่า อยู่ข้างกันมาวันเปลี่ยนผ่านเพียงจากไปและก่อนท้องฟ้า
เป็นวงที่เพลงร้องยากมาก บอกเลย คือเสียงเขาแบบ เขาสูงแอบสูงอ่ะเออ
อืม
จะพาจะผ่านไปไกลแสนไกล
แต่ฟังได้เรื่อยๆเพลิน
ดอกไม้ที่มันรอยเธอเก็บจะคงรอเรื่อยไป ก่อนรู้ว่าดวงใจฉันไม่เปลี่ยนจะเป็นเธอ
ๆใช่ไหม สไตล์
ทุกใจ
แต่เพลงมันก็แอบมีความแบบ เหมือนบีบอยู่นะ มีความว่าดนตรีอะไรเงี้ย
ถ้าถ้าจากที่ดู เอ็ม วี มาคือ มันเหมือนเป็น feel ฟูในใจนะแต่ว่าไม่สมหวังอะ
อืม ไม่แปลกที่ดนตรีมันดนตรีมัน
เออคืออย่างภาพใน เอ็ม วี คือเหมือนแบบเจอกันแล้วเหมือนรู้สึกดีต่อกันอะไรเงี้ยนะที่ที่ดูฉันอันนี้เราจาก เอ็ม วี อะนะเออแบบว่า
แต่ก็ไม่ได้คบกันอะเนาะ
แบบ แต่เขาเล่าเรื่องผ่าน อ่า การนั่งรถไฟ ผ่านแต่ละชานชาลาชานชาลานี้เราได้เจอกันชานชาลานี้เราเหมือนค่อยๆเรียนรู้จากคนที่เหมือนไม่ได้สนิทกันแบบ
อืม
แปลกหน้าค่อยๆเริ่มที่จะแบบ
รู้จัก
คุยแบบรู้จักกันนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายแล้วอะทุกคนก็คือเหมือนแบบ ก็ต้องแยกอะสุดท้ายคือลงชานชาลาเดียวกันแบบว่าแต่ก็คือแยกทางกันอยู่ดีเพราะเหมือนต่างคนต่างต่างไปอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมามีเคยแบบดูเนื้อเพลงดีก็ยังรู้สึกแบบ อาจจะยังไม่ได้เข้าใจขนาดนั้นแต่คือตาม เอ็ม วี เป็นแบบนั้นไงเออ
จะเปลี่ยนให้เธอเรื่องใด ก่อนสายลมจะพาจะผ่านไปไกลแสนไกล
เหมือนว่าช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันก็อาจจะรู้สึกมีความสุขอะไรเงี้ยป่ะ
เหมือนแบบว่า จริงๆฉันก็อาจจะรอที่จะให้ใครมาเจอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือเพื่อนมองหน้าเราแบบว่า <laughs> ทำไมเหรอ
ก็กำลังคิดแกพิจารณาว่าอ่ะอืม
อ๋อ คือถ้าดูเนื้อเพลงอ่ะฉันจะยัง มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เราต้องตีความเยอะมากเลยอะ
ถ้าถ้าดูแค่เนื้อเพลงมันดูเหมือนแบบว่าฉันก็ยังอยู่ตรงเนี้ย แต่รอให้เธอเก็บ บอกไม่ถูกอธิบายไม่ถูกอ่ะ
โปรดรู้ว่าดวงใจ ฉันไม่เปลี่ยนจะเป็นเธอทั้งใจ
feel แบบว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนฉันก็ยังรอเธออยู่นั่นแหละ
อืม อืม
ประมาณนั้นนะก็คือกูก็คือไม่ได้ move on นั่นแหละก็ยังยืนอยู่กับที่นั่นแหละใช่ไหมล่ะก็เข้าใจได้
แต่คือถ้าตอนที่เราดู เอ็มวี
เอ็ม วี มันไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหม
อ่ะ มันก็มีความคือรู้สึกได้คือที่เขาถ่ายมามันก็ดูมีความอาวรณ์นะของตัวละครอะทั้งพระนางอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืม มันเหมือนประมาณว่าเออถ้าเพลงเนี้ยใช่ภาพถ่ายวันวานอ่ะฉันที่ฉันบอกไงเป็นเพลงที่ฉันได้ฟังบ่อย
ก็น่าจะมีคนเอาไปไอ้นี่อยู่
อืมฉันฉันว่าเพลงวงเนี้ยมันมีคอนเซ็ปต์ที่แบบเข้าใจปะมันน่าติดตาม
แต่เพลงเขาอะ
เพลงเขาเพราะเสียงเขาดีอะฉันชอบฉันชอบเสียงเขาอะ
ยาวทุกเพลงเลย
เราจะได้ซึมซับตราตรึงถึงหัวใจเข้าใจปะ
ตอนฟังเพลงนี้ครั้งแรกอะภาพถ่ายวันวานอะอันนี้เขาอันนี้คือนอกเรื่องมานิดนึงนะตอนฟังเพลงภาพถ่ายวันวานครั้งแรกคือใจคนเพลงหกนาทีเลยเหรอวะนานไปหรือเปล่าวะ
แต่มันเพลินมากเลยนะพอฟัง
แต่ก็ฟังได้เรื่อยๆคือด้วย
เออ
ดนตรีอะมันก็จะแบบไปเรื่อยๆกับเสียงเขาที่แบบไปเรื่อยๆ
ใช่ เสียงเขาดีไงมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบไม่สามารถที่จะหยุด
เออ
stop ที่จะหยุดฟังเออ
อืม
เข้าใจพูดช่วยอธิบายที
ไม่สามารถที่จะแบบหยุดมันแบบไว้แล้วคือเราก็ต้องฟังให้มันจบอ่ะไม่งั้นก็ต้องแบบเปิดฟังให้มัน
เออนั่นแหละเออ ใช่
อ่ะคราวนี้เราวนมาเพลงไอ้ดอกไม้ที่รอให้เธอเก็บนะคะก็นั่นแหละเนื้อหาก็จะมีความแบบนิดนึงอืมแต่จริงๆวันนี้เราเราสองคนเลือกเพลงที่
ที่รอให้เธอเก็บ
feel สไตล์อ่าไอ้นี่กันอยู่นะ
เจ็บปวดเนาะ
เออแบบมีความแบบ
เอาจริงๆเพลง Pano ก็ไม่รู้สึกว่ามันจะเจ็บปวดขนาดนั้นด้วยด้วยเอาเพราะว่าเราไม่รู้ภาษาส่วนหนึ่ง
อืมอืม
และด้วยโทนดนตรีมันก็รู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันบีบมากแต่ว่ามันจะมีท่อนฮุกที่เสียงเขามันก็อาจจะรู้สึกว่าแบบมันเหมือนเจ็บปวดอะ
เรารู้สึกว่ามันมันเศร้าแต่ว่าเราไม่รู้หรอกว่า
เออ มัน
เศร้าแค่ไหนถ้าเราไม่ได้ไปดูคำแปลนะแต่ว่าอาจจะมีบางช่วงใช่มีบางช่วงที่เสียงเขาเขาเรียกว่าอะไรอะ
ใช่แต่คำแปลมันเจ็บ เสียงมันลากๆอะ
น่าจะร้องเสียงสูงหรือแบบอะไรสักอย่างอะแล้วคืออันนั้นอะมันจะรู้สึกว่าแบบว่าเออเหมือนแบบ
อืม เหมือน feel อะไรอาวรณ์อะ เออ
จะเศร้าแบบมากๆอะไรอย่างเงี้ย
เจ็บปวดชิบหายเลยอะ
เออ
รู้สึกแบบ
แต่เพลงแต่ทั้งสองเพลงคือพอ
ใช่เพราะทั้งสองเพลงก็มีสองแนวสองสไตล์ก็ถือว่าสอ่งสไตล์อยู่เนอะเพราะว่าคนละ
ใช
feel เลยเนาะ
ก็จะแบบว่าอันนี้จะมาคือคำนิยามของสไตล์ดนตรีประมาณนี้คืออะไรอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันไม่ความรู้สึกว่าฉันไม่รู้ว่าเพลงสไตล์อย่างเพลงไทยอย่างเงี้ยมันจะมีสไตล์เพลงของมันอะเขาจะเรียกว่าอะไรอะ feel เพลงแบบ
มันมันเหมือนแบบทางโพลีแคทอะ
เออเป็นเป็น feel เพลง
เก้าศูนย์ก็ศูนย์จะ
เออมันเป็น
กลิ่นอายอะมีความจะเก้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่า feel เพลงอะไรวะฉันชอบเล่นอะฉันนึกไม่ออกอะแต่คือเป็น feel เพลงที่ฉันชอบเล่นเพราะฉันเป็นเพลงที่ฉัน feel เพลงที่ฉันเข้าไม่ถึงอันนี้ออกปะ
อืม
แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันเรียกว่า feel เพลงนี้ว่าอะไรวะลืมอยู่ๆก็ลืม blank
มันมันพูดยากเนาะแต่ว่าก็
เป็นเป็นเพลงที่เข้าไม่ถึงแต่แต่ฟังแล้วมันกินใจเพราะว่าเนื้อเพลงเขามันแบบ
อาจจะเป็นมุม อืม
อืม
แต่อย่างที่บอกว่าอันนี้คือใครที่สนใจแบบตัว เอ็ม วีจริงๆก็อาจจะต้องลองไปดูแบบตัวเพลงที่เป็น
เออ ใช่ใช่ใช่
เอ็มวี นะแบบไปลองวิเคราะห์กันดู
ใช่
ก็ได้คือทางนี้เคยดูแล้วแล้วก็รู้สึกแบบ
งงงใช่ไหมต้องไปดูใหม่หรือเปล่ามึงต้องไปดูใหม่
คือภาพก็อย่างที่บอกว่าภาพ เอ็ม วี เราวิเคราะห์อย่างหนึ่งแต่พอเวลามาดูเนื้อหาเราอาจจะยังรู้สึกว่าแล้วกับ
อืมอืม
เอ็ม วี มันคือยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังงงๆเออคือโง่อะไรไม่มีความรู้ด้านนี้นะก็ก็ลองดูให้ทุกคนไปลองดูชอบแบบไหนชอบแบบที่เป็นเวอร์ชั่นแบบ
อืม ใช่
original ก็ก็ฟังแบบ original เนาะแต่อย่างเราคือเราชอบแบบ
ใช่
live session
ฉันชอบเออฉันชอบฟังเพลงประมาณ
เออ
feel แบบ feel
พอ live session มันอย่างที่บอกมันดูมีจังหวะขึ้นมามันก็
แบบ feel ดนตรีอะ feel ดนตรีสดอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่มันก็จะดูแบบไอ้นี่ยิ่งขึ้นมันเข้าถึงเราได้ง่ายกว่า
ก็อยากรู้เลยว่าว่าคือยังไงวะ <laughs> เข้ามาดู description เขาว่าแบบความหมายเพลงคืออะไรวะอะไรเงี้ย
ฉันจะเป็นดอกไม้ที่สวยงามของเธอเสมอและตลอดไป
ก็คือรอนั่นแหละอะไรวะใช่ปะวะพี่นี่พี่ขอมากูอยากรู้อะไรเงี้ยเออ
อ่ะจบคลิปก่อนเถอะ
ใช่เอาเป็นว่าใครที่อยากฟังก็ไปฟังกันนะคะสองเพล่งสองสไตล์วันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด
<laughs> ใช
subscribe กดติดตามทาง Facebook Twitter ไอ จี TikTok ของเรานะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย